ช่วยหน่อยได้ป่าวปัญญา
ได้สิครับ
ช่วยซื้อแป้งมาทาหน่อยนะเหม็น จริงต้องเป็นไอ้ลูกกิ้งเล็กๆอ่ะ
มีขายหรือเปล่าเราจริง
มี
เดี๋ยวไปดูน้ำแข็งมาให้
ไอ้ตอน มันก็นั่นไอ้คนบ้านเราไม่มีมัน มีสอนลงแล้วก็ จะเป็นคนที่อื่นมาลง อย่างพวกลูกหลานเสือต้อง
ไม่สวย
มันจะไปสวยหาแล้ว มันจะเอาทรงล้านนา ทรงกาแลล้านนา พิจิตรเรามันบ้าสะพาน